แน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิ
แสดงว่าความจำดีถามอย่างนั้นมาเลย
แม่น คุณจำเราดีดีนะ
หนุ่มๆเลยไหม
เออบ่ต้องถามหยังตู้บอย
โอ้
อืม
มื้อนี้
อันนี้อันอันนี้มันแบบเป็นส่งเงินเขาว่าส่งผู้ชายนี่ป่ะ
งามเลยเนาะ
เออคักแน่นี่
ว่า ไปคือคือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุผู้สุคนบ่สุหมองสุบอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม ตอนนี้ก็มาหาน้องเต้าเพิ่น
น้อง
คือเก่าเนาะพี่น้อง
เตะมาไว้
อืม
มาบอก
มาแล้วอ๋อสบายดีเด้อบ่าวบอยบ่าวกำไพ
โดยสบายดี
ป้ากลิ่นหอมแท้นี่
กินหอมมัน ครีมเพิ่นหอยหอยอยู่เพิ่นสิเสริมสวยเพิ่นสิไปอันไปฟ้อนงานบุญมื้อแลงเพิ่นว่ะ
อืม สันบ่ ป้าอาบได้บ่น้ำนะ
เอาเด้อ
อายุอาบแล้วยันว่าผูกเอาบ่อาบน้ำนะ
สบายดีเด้อน้องมะนาวกับ
สบายดี
ตู้บอยตู้กับไผ
สบายด
อื
ี
อขอร่วมงานนำเพิ่นก่อนมื้อนี้
โดย
อืม ป้าบ่ได้มาใส่เด้นะ
ให้เอามาให้นี่
พี่ไว
ป้าดโธ่
ไม่ใช่จะดีผักไหม
อืม
อันนั้นน้องมะนาว
อืม
เอื้อยหาซื้อหมักโม่บ่มีก็เลยซื้อหมักแตงมาให้เจ้า
เตะเลย
อ้าวแตงเฮ็ดจังได๋จะเอื้อยก็หา
เออ
เตะเตะ
ซื้ออยู่
บ่มีหมักโมน่ะหมักสาลีก็บ่มี
ไว้เด้อ ไปกินกับข้าวกับน้ำ
นี่ได้ตู้เย็นมาใส่เลย
เอ้า
อืมได้จากเอาตู้เย็นน่ะบ่ยากดอกเพิ่นขายอยู่
มันเหี่ยวเลย
มันบ่กุ้มเหิงเนาะ
อืม
บ่มีตู้เย็นใช้มันแห้วเพิ่นว่า
อืม
อืมใส่น้ำไว้บ่ได้บ่บอกกำไพ
ว่าจังได๋หมดบัด
แช่น้ำไว้โดนยามมันเน่า
เออโดนจักมือโดนนะ
โอ้เผื่อสิกินเบิดหลายมื้อเด้นี่ เนาะ
คือสิราคาแพงเนาะป๊าดกลิ่นหอมขนาด
แม่น
ขวดปักใหญ่บัดนี้
ขวดละพันไป
ป๊า
เออ
ดเถอะข้อยเกิดมาครั้งแรกในชีวิตยังบ่เคยใช้
พัน พันกีบนี่บ่
พันบาท
พันบาทผู้ ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยใส่เครื่องสำอางแพงปานนี้ข่อย น้องมะนาวเพิ่นฮอดพันกว่าบาทผู้
พันบาทนี่ จักแสนบาทนี่ถ้าเป็นเงินเฮาบ่
มีบักนาวมีบักนาวน่ะ
มะนาว ถ้าเป็นเงินกีบเฮาจักแสนบาทนี่
โอ้มันขึ้นได้เงินบาทนี่มันยอดแปดแสนเก้าแสนเลย
ป๊า
อืม
ดโธ่
บ่ขึ้นเนาะ ขึ้นได้ตู้บอยบัดนี้เจ้า
ยอมแล้วข่อย กล้าใช้บ่ติ
ใช้เงินลาวเขานี่ชื่อไทยเงินไทยบ่ได้บ้านเขาใช้เงินกีบเงินบาทก็ได้
โอ
อืม
แต่ไทยไม่ใช่ใช้เงินกีบ
้
คือเป็นแนวนั้นเนาะนะ
ไปไทยพุ่นน่ะใช้บ่ได้บ่เงินกีบ
แม่น
เจ้าเคยไปไปใช้มาแล้วบ่
บ่จักใช้ได้อยู่บ่จักว่าว่าหยัง
อ
โอื้
ม ให้เอาขนมมาให้นี่
อืม
นี่
ขนมนี่นะ
อืม
จักแรงช่องบ่
<laughs> เปิดเบื่อแล้วบ่บัดนี้
เบื่อขนม
อืมบ่เอาหยังเนาะบัดน่ะ
เอาเพื่อ
เอ้าหัวเบื่อ คันเบื่อแล้วมาเทื่อหน้าบ่เอาหยัง
พวกงานขายเครื่องเลย
ฮะ
งานขายเครื่อง
เจ้าสิเอามาไว้ขาย
แม่น
อืม
ก็คืออันมามื้อนี้บัดเห็นทั้งดินบล็อกเห็นทั้งอันท่อของน้ำ
อืม
ไผอันตู้อันผู้ใหญ่ใจดีทางใดเอามาให้มอบให้มื้อนี้
ทาง ธุรกิจ
โอ้ ทางตู้ชีเพิ่นเอามาให้มื้อนี้บ่
อยู่อเมริกาอยู่อเมริกา
โอ้ เพิ่นเอามาให้มื้อนี้บ่น้องมะนาว
ใส่ดีเด้
มื้อใดซะ
เอาว้าวนี่
ว่าได้ใช้ลูกชองเลยเจ้าผู้บ่าว
นี่ว่า
เอ้ยบอกเมียเราให้ค่ะ
ลูกชมว่านี่
ตู้บอย ลูกสามเนี่ยบ่จักเมียให้คนอันนั้นอยู่ว่า
ลูกชม
เห็นว่าหน้าตาเรารอแบบนี้ก็
สักกระเบือเมียแล้วกลัว
มีลูกมีเมียสองสามเลยนี่
อืม ฉันแล้ว
เห็นว่าเราเงียบๆแล้วบ่ปากปากที่กันเถอะ
ฉันแล้วตู้บอยไอ้เฮ็ด
สาวไห้น้ำเป็น
เฮ็ดรออะไร
คุยเด้อนี่
ตู้บอยเฮ็ดรออะไรกะฉันแล้วผู้สาวตีกันเนาะ
อืม
เออ
ฉันแล้วก็จึงจากรอนะญาติผู้สาวตีกัน
เออแม่ดีบ่จะตู้บอย
แม่นแม่นแม่น
เป็นบาปเป็นกรรมเนาะ
เว้ยอยากรออยากรอจัก
เอ้า
มันบ่แม่น
บ่คำว่างามคือน้องมะนาวนี่
ว่าแยกกันแบบนี้
ข่อยว่าย่านทางกันจักสีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ได้สิตีกันนี่
อืม
คำว่าอันแบบ เพิ่นมาเห็นตัวแม่น
แม่ได้ใส่ก็มักได้
เจ้าก็มักบ่ว่าคำไผ
โยคนบ่งามปานนี้ฉันข่อยจะมาหาเราบามือมากินฮอดเรา
เอ
เนาะ
ใจบ่ได้อยู่กับที่บ่
โอ้ย
เออ
เห็นหัวใจชิวกับลูกกับเมียเนาะอยู่กับน้องมะนาวพี่บัดนี้
โยว่า มาหายามใดก็เฮ็ดเป็นเบิ่นอยู่
อืม
มายามใดกะ
ว่าประจำกับเข่งบ่
มายามใดกะทาแป้งหอมหวนหวนบ่
โอ้ย คนมักสวยมางาม
งามใช่ไหมผิด
โอ้ยอาบน้ำนะบ่มื้อนี้
เอาเลย
โอ้เฉพาะจึงแต่งตัวเสริมสวยไว้ถ้าไปบุญแล้วจ้ะ
ใช่ไหมผิด
เฮ็ดไสน่ะ
โย
ลูกสาวเพิ่น
ยกโป้ให้สองคนแล้วสองโป้แล้วเจ้าน่ะ
งามบ่ลูกก่อนบ่าวคำไผน่ะ
งาม
งามในแนวไผซะ
ไม่ได้พอ
พอได้กะ
พอคือบริงาม
หมู่งามจังได้คือไปทางไหนมาทางไหนก็คือเมียห่วงอยู่
โอ้
เมียห่วงบ่เนี่ยนี่นะ
บ่แม่นห่วงเขาเป็นห่วง
เออ
เออเป็นห่วงว่า
แม่น
คิดว่า
งูควายดอกอะไรได้เราดูเดี่ยงแล้ว
ห่วงผัวนะ
โย
โอ้ตัดตัดห่วงออกกลายเป็นห่วงบ่ อื
อืม
เป็นห่วงบ่แม่นห่วงดอก
ม
อืม
ธรรมดาที่ไหนกัน
เออโทษตัวบ่อย จะไปเอา เราว่ากันว่า อันอันฉันไอ้ก็ผูกเค้กให้เด้อจะไปเอาผักตบเพิ่น
ระวังเงิน ระวังกับเมื่อนี่ย่านได้ได้กินก้อยพาน เมียและตู้บ่อยจะว่าแบบนี้
อ่าน้องมะนาวบ่อยากกินน้ำเพิ่นบ่ก้อยผ่านน่ะข่อยยังบ่
กันพานกันพลอยนะ
การพลอยบ่ซะ
หืม
แม่นกันพลอย
หุ่นน้องมะนาวให้จักขัดเขาว่ากัน
เออ
กับหน้ากับหลังบัดนี้เราให้จักเขาว่าญาติตู้บ่อยได้กินก้อยพานบัดเราว่า
ข่อยว่าก้อยผ่านอีดีเด้นี่
อืมการพ่อยเราพอ
บ่อยากชวนตู้กับไผไปกินน้ำบ่ตู้บ่อย
บ่อยากไปได้เรา
ให้ตู้ให้ตู้เขาไปกินเฉย
โอ้ยข่อยบ่ไหวแล้วแบบน่ะ ก้อยพานนี่ดีจังไคว่าเอานี่การพ่อยว่ะ
เออ
แนวข่อยสิลาบได้เป็นน่ะ
ในห้องน้ำนี่เพิ่นสิขุดมื้อใดนาง
เดี๋ยวลาบไปได้เนาะ
ใช่มือไหนมืออื่นเนาะ
อ๋อมื้ออื่นบ่สิเริ่มขุดขุมอืม
แม่น
คืออันเขาว่าเพิ่นขุดนี่ทางน้องมะนาวนี่สิให้เพิ่นเฮ็ดทางในของน้ำนี่
นั่นนะ
สิเฮ็ดทางพุ่นหรือเฮ็ดทางพี่โอ้เฮ็ดทางแต่พี่
ทางนี้เป็นหน้าบ้านเด้เฮือนดูหน้าหน้าบ้าน
โอ้ทางนี้จะไปเฮ็ดเฮ็ดหน้าบ้านใกล้ทางเนาะ
เออขายเครื่องมาดิขายเครื่อง
เข้าง่ายกัน
อืมในวางแผนไว้สิขายหยังอะน่ะ
ขายทุกชนิด
อ๋อเธอมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ
อืมนี่ นี่อยากขาย
แม่นเขาว่าน้องมะนาวขายน้ำปั่นก็จะมาอุดหนุนนี่เนี่ย
มีพระกิชมมีคมได้หลายได้จ้ะ
หลายสิบวัน
โอ้แฮงมักแล้วซั่นน่ะโอ้ยเมื่อใดก็ต้มลวกตัดแจ่วแซ่บได้ผักกัน
ขายไฟสุ่มบ่
ขายไปคม
แม่นแม่น
ส้มน้ำผมเนาะตู้บอย
แม่นแม่นแม่น
หากินยากไอ้เนาะ
บ่ต้องห่วงซะบัดนี้ขายแล้วอยากให้กินมันมาซื้อมาเพิ่นโดด
ต้มส้มน้ำบ่
ขายแบบมีแต่อาหารบ้านเฮาเนาะผักอีสุ่มบ่ซะ
แม่น จังว่ามีคนหน่อไม้ใหม่คุณจักบ่ยามนี่
มีทำไมใหม่
คุณ
นั่น
หน่อไม้ใหม่ก็หายอีก
ขาย
เป็น หาเองบ่ต้องไปหาซื้อหมู่หาเองมาจำหน่ายเองขายเองกินเอง
อืม
ผู้หันห้าเจ้านี่บัดนี้
เนาะไก่ทางครับขับได้เนี่ย
เจ้าไปจ้างโปรชัยผิดดีบ่แม่งไปจ้างไว้นี่
โอ้ยข่อยบ่มีคนงานได้ดิฮะโอ้เพิ่นไปไทยไปแหละคนงานข่อยนะข่อยก็เมื่อยแหละเฮ็ดหลายปีเมื่อยแหละพักผ่อน
รวยแล้ว
บ่าวคำไผก็
รวยแล้ว
ทิ้งบล็อกมาสร้างฟัน
แม่น
มาเป็น YouTube บัดนี้แต่ก่อนนี่เป็นคนเฒ่าแก่เฮ็ดบล็อก
แม่น แม่น
ตอนนี้ยังเป็นเฒ่าแก่บัดนี้
เมื่อก่อน
โอเค YouTube
เฒ่าแก่ YouTube ตอนนี้
แต่เมื่อก่อนก็เป็นตะแกดินบล็อกมีคนสั่งก็แก้ไปให้เพิ่นแต่ว่าตอนนี้
อืม
เบิ่งให้เจ้าสิบีบให้เจ้าเบิ่งยืนมันไว้
มา
นะฮะอืมพี่น้อง
หอมบ่สาหร่าย
ลูกสิแคนบัดนี้
หาพันฝ่ายดิ
ลูกสิแคนบัดนี้ลูกสิแคน
อืมหอมขนาดกลิ่น
เวชนาก็ได้
เนาะ
มันคือแบบยาสระผมเนาะ
อืม
อืม
อ้าบ่แม่นสระผมบ่
บ่ทาผิว
โอ้
อืม
หอมหอมจะ
ทาชนะหน้าหอมผัวบ่ปะ
เอา เอา
อืม
เอาเลยมี่
อ่ะลองมาซะอ่ะ
เอ้า
ปั่นกันใส่อ่ะบอกคำไผ
เอ้า
เจ้า
คันว่าท่าน
เมียป้าบ่นี่
คันว่าท่านปัวนี่ก็หอมถึงเมียบ่นี่นะ
อืม
อืมยังตู้บอยไปตู้บอยเท่าไหร่
อ๋อบ่เป็นหยังนะครับ
เออ
ถ้าเมียกะ
หอมบ่
อันว่าเมื่อขับเมื่อ
ถ้าสิเมียกะเมียหอมเจ้า
ปล่อยแขนยัง
มืดกันว่าพอ้เบียร์หอมห่วยห่วยกับ
โอ
จะดีแน่จะดี
เมียบ่หายแล้วเนาะ
เอ้ย
ว่ามักได้
เมื่อมืดนี่ไปทุยจะเบียร์ให้บุ
เอ้า
เมื่อก็หอมเมียก่อนตัวตาย
อ้าโธ่เคล็ดลับเคล็ดลับของเพิ่นบ่
เคล็ดลับ
อ่ะน้องมะนาวหัวควนตู้บอยเลย
เออ เมียบ่อาบน้ำใครอยู่เนาะเนาะตู้กับไฟ
แมน
<laughs>
เมื่อหอมก่อนกะ
ไม่ได้กินเดียวมัน
บ่อาบน้ำก็หอมคือเก่า
เบิ่งแน่น้องมะนาวถามเจ้ากินเบียร์บ่มื้อนี้คือมีแต่หัว
บ่
บ่กินน้ำบ่
เต็มซาบ่เต็มซาบ่
บ่ได้กิน
ตึก
เอ้า
นั่งกระท่อมบ่
สมไซเอ้า
บ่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 ได้กินหยัง
ตู้บอยเพิ่นบ่ได้กินหยัง
เออกินแต่ข้าวกับน้ำ
มื้อนี้นะ
บ่ได้กินข้าวกับต้มกบ
โอ้
คือกันเก่งโก้คือกัน
เอามาแต่ไสอะน่ะ
ฮะ
มาแต่ไสกบน่ะ
พูดนะ
ให้ไปหานะ
เออพูดเอาหลายครับ
โอ้นางงามนึกว่านางน่ะ
โอ้
เจ้าได้ไหมแม่
นั่นน่ะ
เออเอาเบิ้งบัดนี้เอาเอาเบิ้งบัดนี้ฮะ
เธอตั้งเขากัน
เอ้าข่อยบ่ได้ออกกล้องเนาะ
เจ้าก็ตั้งเขากันมันเพิ่งเจ้า
โอ้ห่าน
เออ
อืม
เราก็บอกรถเจ้าได้ป่ะ
เป็นจังได
เออ
เพราะว่า
จับ
นางงามใช่บ่บ่อย
บ่จักบ่
น่าจะคักเด้อ
กะซั่นบอกเพิ่นบ่ได้เนาะบอกเพิ่นว่าเฮาบ่เฮ็ดตามบัดนี้
แม่น
อืม
บัตรสิ
มาแม่เจ้านะ
คือคนออกแล้วบอกแต่ข่อยเจ้าได้ป่ะฮะ
อืมยอมได้สาข่อยกะไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
แม่น
ในฉุกไม่ได้นี่
ข่อยก็ว่าอยู่คืองาม
ได้หาตูห้าตูมือนี่
ใครซื้อมาตอนน่ะ
ฮะ
ใครซื้อมาตอน
ไม่ไหว
เอื้อยไปซื้อมาให้บ่
ก็ไม่ได้ไหวชื่อเป็นยังไงดี
โอ
แม่ใหญ่ใจดี้อ๋อแม่ใหญ่ฝากมาให้เอาส่งแล้วก็เอาครีมทาผิวบ่
แม่น
ป๊า
มันจะขายต่อส่งกันไปเชื่อกัน
ดเถอะ โตเท่าไรบัดนี้
อันนี้ชุดหนึ่งมันเป็นชุดนะชุดละชุดละสองร้อยห้าสิบบาท
เอามาเป็นชุดบ่ใส่เสื้อนะ
เฮ้ยเอามาให้เพิ่นเบิ่งไงชุดนะ
เอาว่าเป็นชุดเนาะ
ไม่ได้ชมไงเอามาให้เบิ่งในทางนะ
อ๋อมีแต่ส่งบ่
น่ะ
เยอะมาบ่าวคำไผ
อันนี้บ่
เออ
โอ
ถามเรา
้
<laughs>
เนาะมึงพอใช่นี่โยมเขาก็ว่าปักจอยลิ้นหมอตลกเรื่องหมดแล้วนี่เนาะ
อืมอยากให้บ่าวคำไผเพิ่นใส่อยู่บ่เลย
ใส่ไปกู้กับตู้บอยแล้วที่ฉันเนาะ
เฮ้ย
อ่า
คันบ่ใส่นี่บ้าข่อยว่า
ครบแล้วนะ
แพ้ดีดีเนาะ
แม่คนยังใส่นะตู้กับไฟ
เมียใส่กับเมีย ได้ลูกสาวใช้ได้ลูกเขยไว้นะดิ
โอ้ยข่อยว่า
<laughs>
ญาติเขาอัน
อืม
งามเนาะน้องมะนาวเนาะ
ย่างหัวควันสุดทางเลยนะ
ขนุ่งขนุ่งใช้ถุงน้อยเห็นแล้วเฮียนี่
เอา
เออบ่เห็นดอกแต่นี่โปกไว้อยู่
แม่นอยู่
เออ
กับผู้ชายนุ่งเห็นมันทำนี่นะ
มะนาว
โยเนาะ
ได้บาด
มะนาว
อืม
นี้นะนี่ก็ว่าบ่ฉันน้องมะนาวโอ้ยชาวสายจะ
มันบ่ได้บางปานนั้นในมะนาว
บางเจ้าชองนู้
ว่าฉันนั่น
บ่บ่ไผสิตาดีปานนั้นเนาะ
ชองนะฮะ ไม่เห็นนะชองนะ
บ่เห็นบ่เห็น
ชองนะฮะ
อันนี้มันก็เป็นมันบ่แม่นสีขาวเลยมันบ่เห็นนะมันมะนาวว่าออกไปตัวสิ
เห็นก้นได้ครับลุงสูงหน่อยนะ
อืม
เห็นกะ
จ้างลุง
น้องมะนาว
มัน เป็นผ้าปกไว้อยู่
ราคาคือสิแพงเนาะเบิ่งจากฟ้า
อืม
ตัวร้อยหนึ่ง
อร่อยหนึ่งบ่สะโอ้แพงเด้ร้อยหนึ่งบ้านเฮากับผู้
ร้อยเดียว
แมน
หกสิบบ่
หกเจ็ดสิบผู้เนาะ ใส่ไปหาเขียดเด้เนาะ
ดอก ดอกไม้อะดอกหยังนะ
น้องมะนาว
ใช่ไปบุญ
เอาไปบุญบ่
ก็แบบนี้ให้ตู้บอยใช้เด้ที่สิคักเนาะ
นักเลงเนาะ ใส่เลง
อย่างผ่าบ้าน
น้องมะนาวใส่ดินบุญเดือนสามของเขาเด้อบุญของเขา
อืม
อืม
บุญกว่าเขาคือว่ามีหมอลำเลือกมาบ่
แม่น
มีหมอลำเลือกมาลงไปเสียอาหารได้หมอลำเลือกมาเนี่ย
มีเนี่ยมีเนี่ย
ข่อยหาแพ้น้อยไว้เช็ดน้ำตาเด้อบอกกับไผ
โอ้ยข่อยนอน
มันเป็นเรื่องไผ่คืนนี่
เอ้า
โอ
ดูไผ่
้
จะได้หัวอยู่บ่เลย
อนมนี่
อืมอ่าบอกกับไผซีมึงค่ะ
ดูนะดูนะ
เอ้า
กินนมนอนนะ
อยากกินนมเหรอ
เอ้า
ข่อย นอนก่อนจะกินคำนั่งกินบ่ได้เออคำนอนนี่กินได้นมน่ะ
กินนมเหรอ
นี่บอกเพลงที่นอนนะ
แม่นนะนี่คำนั่งนี่กินบ่ได้
อ๋อเพิ่น ได้ให้เบาคำไพ่บ่กินนมนอนนะ
อืม
อืม
ธรรมดา
คำก่อนคำก่อนจะกินนมนอน
มันเป็นนมเมียนมกล่องไหน
เออเจ้าเข้าใจไหมเด้อเบาคำไพ่
อืม กินนมได้ก็ซอย
เออ
กินแต่ก็นอน
แม่น
น้องมะนาวป้าน้องมะนาวมีแต่ตัวงามๆเนาะตัวนี้ให้งามเอ้ยตัวนี้กับตัวนี้คล้ายๆกันเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่าคนละสีบ่
คนละลาย
คนละลายเนาะ
แม่น
โอ้ข่อยมักลายนี่งามข่อยนี่ข่อยมักลายนี่
เนาะ
ก็ให้ขับเลยจ้ะ
หากแต่ว่า
ยังเสียหลายกว่านี้อยู่
เอ้า
แต่ว่าน้องมะนาวเพิ่นมักลายนั่นเป็นนุ่งนุ่งจังก่อนมันงาม
เขาชวนไปขายข้ามบ่ขายคุณเอาคนงานอยู่
อืม
เอาเลย
เอาแล้ว
โอ้ยเนาะเสียดายเด้ซะ
นั่นแหละไปสาโพด
บ่บัดนี้มาขายเสื้อผ้าซะบ่ขายคำ
อืม
ฮักได้ขายเสื้อผ้านี่
ขายข้ามบ่จัก
เจ้าเจ้าก็เป็นนางแบบใส่เสื้อผ้า
งามบ่ตัวนี้
งาม โอ้เพิ่นก็สร้างซื้อขนาดเนาะ
เนาะ
อันเอ้ยใบเว้าเรื่องให้หรือว่าเพิ่นซื้อฝากมา
เพิ่นชื่อฝากมาให้
อืมเนาะ ฮักแล้วบัดนี้ หาตัวบ่
บ่ได้แม่ใส่หัวบ่ได้
เอ้าส่งมาถึงหัวบ่ฉัน
เอาคือไปเทิงหัว
ยังคนรักเอา
ไผสิรักนะ
โอ้ยเนาะ
คันเขามารักส่งเขาบ่รักทอดทัดพุ่นบ่
กินนมก่อน
อ่ากินนมแล้วก็นอนบ่เจ้าน่ะ
อืม
กินนมนอนนะใบเนาะ
นอนเลยนะว่าจะไปอั่น ไปป้อนลำวงงานงานบุญอยู่ว่าสินอน
แม่
บ่ไปบ่
บ่แล้วเนาะ
คือว่าว่าจะไปอยู่
ไปไป
อืมค่ำบ่ว่าจะไปนะ
อืม
เจ้าว่าเรื่องประตูเข้าไปเดี๋ยวสิไปยามเบิดคืน
บ่มะนาว เจ้าก็ให้แม่เจ้าจักโตอยู่บ่ส่ง
อืม
เอ้าคือบ่ปันแม่จักโตแน่
คนทำให้นุ่ง
เอ้า
อืม
คนเฒ่าแล้วบ่ให้นุ่ง
มีส่งไปรุ่นว่านี่
คนเฒ่ามัน คนเฒ่านุ่งบ่งามบ่ โอ้คนเฒ่านุ่งบ่งามเพิ่นว่า
คือข่อยนุ่งก็บ่งามแล้วข่อยก็เฒ่า
คันเขานุ่งแฮงแล้วเลยแหละ
งามแต่ยันงามแต่ฉุงนะ
โอ้
น่าเนาะเพิ่นคือว่าความจริงแท้นี่
งามแต่ส่งคนบ่งามก็บ่ให้นุ่งบ่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะไปจังได
โอ้
แม่นแล้วบัดนี้ไปบ่
ล่ะบัดนี้
จังไดเด้บาทนี่
ถึกแล้วบ่กำไผบัดนี้
ใส่ส่งส่งงามเหมือนคนบัดจักไปเป็นบ่ได้แล้วเนาะ
เพิ่นบัดตัดออกได้อันตอนกระตูเพิ่นเอาเบิ่งแต่สูงได้บัดนี้
งามก็งามได้ชมคนวะ
แม่น
แต่สิว่าบัดคือคนเดียวเบิ่งเออบัดว่าเบิ่งคือเบิ่งต่ำเท่าบ่แม่นเด้อของแนวหน้าตาบ่งามเพิ่นบัดเบิ่งแต่สูงบัดนี้
แม่น เบิ่งแต่ส่ง
เออ
เออ
อย่าคิดเลิกเด้เนาะ
งามก็งามไปชมแล้วเนาะในคนบ่งามใส่
คันงามคันงามคือน้องมะนาวส่งก็งามคนก็งาม
อืมสมกันเนาะปานแต้มบัด
แม่น โอ้ยงามปานแต๊บ
บ่เจ้ากินข้อยก็ดีใจนำ
เราถือเป็นว่า
บ่แล้วแม่นข้อยสิได้เรียนจบเจ้าได้เรียนจนฮอดอาจารย์ เบาคำไผพุ่นไล่เราเป็น
โอ้ยข่อยแต่ได้ลืมเลยเดี๋ยวนี้
เนาะ
อ่า
บางสูตรบางอย่างก็ยังบ่เป็นข่อยนะ
ตัวบอ ผ่านใช่
คันแต่ว่านับเลขยังนับนิ้วมือวะ
เป็น
เออนับข้อมือแต่ละข้อละข้อยันมันนับบ่ฮอดได้ยันมัน
เออ อ่าเจ้าเจ้านับนับลองนับแต่หนึ่งฮอดสิบเลย
ลงหน้าลงหลัง โอ้ยคำนับหนึ่งฮอดสิบฮอดเก้าอะไรก็ยังมีศูนย์โลด
อืม
บ่ใช่ฮอดสิบ
ไม่
ช่างเป็น
สิไปเท่านั้นได้ฉันนับบ่ถึงสิบนี่
มีแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากับศูนย์โลดได้บ่ฮอดสิบเทื่อ
อาโลอาโลอั่นบ่
แม่น
แบบมันเก็บเนี่ยพอของนับเนาะ
แม่นแบบเดียวกับอัน อันวานเขาบ่ท่านี่แหละมีแต่เก้าอะไรกับศูนย์บ่ฮอดสิบ
อืมจักเป็นจังใดเนาะโฆษกนี่นับฮอดสิบ
คือไม่ใช่เลขหนึ่งไปยัง
ใช้เลขหนึ่งบัดใช้เลขหนึ่งข้างหน้าบัดนี้บ่ใช้ข้างหลัง
อือ
ก็ไปชิปอยู่เนาะอันนี้บัดใช้เลขหนึ่งข้างหลังศูนย์
เออ
คือนอกมะนาวนี่สินับฮอดสิบอยู่จักได้นี่ ฮอดบ่สิบนับฮอดนับนะ
อืม
เจ้านับนิ้วมือบ่คันนับ เฮ็ดนับมือบ่
คืออะไรคือ
เอาคิดดิบอกคำไผบัดแนะนิ้วมือได้บัด
ในในมือนี่ข่อย ขาดแต่มาเช้ายังตั้งแต่แถมฮอดนี่โปรตีนวะแถมฮอดนี่ตีนอีกพี่น้องเลย
คือว่ามามาไม่โลหนึ่งสามสิบห้านี่
อ่า
อืม
เงินไปหาชีพชื่อทอนอะไร
อืม
จักแล้ว
เออ
ถามไผบัดนี้
หมากไม้โลสามสามสิบห้า
อืม
ข่อยคิดบ่ออกข่อย
โลสามสิบห้าเงินห้าสิบ
เงิน
อืม
ทอนทอนนั่นว่าทอนสี่สิบบ่
โมเมนสามสิบห้า
โอ้ย เงินสี่เงินห้าสิบหมไม่โลสามสิบห้าก็ทอดซะห้าเลย
เออ
เออเจ้าได้ค่ะ
แม่นแล้วเนาะ
เออ
ทอนสามห้า
สามสิบห้าจะจะหายกัน
ทอดซะห้า
โมเมน
แม่นบ่เอา
ใช่ สามสิบห้าสามสิบห้า
เออ เงินห้าสิบ
โอ้ เงิน
เงินห้าสิบหมากไม้สามสิบห้า
เงินห้าสิบโลสามสิบห้า
โลห้าสิบ
น้องหน้าผมว่าทอนทอนสิบห้าขอยว่าทอนสิบห้าข่อย
เออเนาะ
ทอนสิบห้า
ทอนสิบห้า
อืม
อ่าน
ไล่ไล่ดีๆด้วยค่ะ
ห้า
แม่นบ่
ห้าห้าสิบหกสิบห้า
แม่นบ่เท่าไรสรุปแล้วนี่
อันห้าสิบ พอทอนสิบห้าเลย
ทอนสิบห้า
บ่าวคำไพ
แม่นแม่นบ่สาวลาย
อยากแล้วข่อยก็ตกเลขคือกัน
อ่าแม่นบ่ตู้บอย
นับมือดูค่ะนับนิ้วมือเบิ่งดู
ตัวบอยและเก่งเรื่องนี่
สามสิบ
คณิตศาสตร์
ห้าเนาะเงินห้าสิบ
เออ
เออแม่นครบลาวได้อเฮ้ย
เออแม่นบ่
โอ้แม่นครบลาวเราเราเก่งอยู่ดีนี่
เออเออไปเข้า
ข่อยว่าทอดสิบห้าก่อนเราว่าทอดสิบห้า
ไปเข้าโรงเรียนใหม่บ่สาวสุเภานี่
ชื่อเจ้าหาทอนเจ้าหาสิหรอก
เนาะ
อืมชื่อชื่อเจ้าหาทอนเจ้าหา
อันนี้ตัวบ่ชื่อสามสิบห้าเนาะ
เออ
เจ้าบอกว่าใส่กัน
อืม
บ่แล้วข่อยบ่ได้เก่งเลขแต่คือบ่าวคำไผ
ใช่ค่ะ ชื่อสามสิบห้าไปหาสิบกับท่อนสิบห้า
ไล่ เอ
เก่งอยู่ดีเจ้านี่
อเฮาไปเรียนใหม่ใช่ปะเพิ่นสิรับอยู่บ่เนาะเฒ่าปานนี้
แม่น
หับอยู่
เอออยู่ไสโรงเรียนได้นางอะน่ะ
มาพิน
ญาติอายหมู่ได้นี่ใหญ่เลยยังสิเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
เฒ่าปานนี้เพิ่นมีแต่ให้ไปเรียนอยู่ในวัดพู้นแหละเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs>
เฒ่าเฒ่าอายุหลายแล้วเพิ่นบ่ฮับเด้เพิ่น
นะโมตัสสะอยู่วัดพอแล้วเนาะ
คันเฮียนกะมันสอน มันนานจื้อเพิ่นน่ะอายุหลายเลย
อืม
แม่นถ้าเรื่องคิดตัวน่ะคนเฒ่าจื่อไว้บ่
แม่น
เออบอกกับไผเพิ่นยอมรับความจริงโลด
เลยถือไว้
อ่ะเสร็จออกเฮ็ดหยังอะน่ะ
สิเมื่อบ่
เออ
อืม
นั่งเปิดพัดลม
น้ำไหมคะเนี่ย
ไฟสว่างลูกเจ้าหมอ
กินน้ำกินน้ำน้ำกินเนาะ
น้ำใช้น้ำกินนะ เออ
น้ำยังไม่ได้กิน
เออน้ำยังไม่กินบ่ตุบอย
เออ
อืม
ขันกินได้ทางได้บ่เนาะ
<laughs> ถ้าน้ำกินได้เพิ่นเบิดเพิ่นว่าตู้บอยโอ้ยช่างเว้าเนาะ
ถามเราหน่อยไหมพากันเงียบ
มื้อนี้มื้อนี้มีหลายคนบ่มาหามื้อนี้มาหาน้องมะนาวมื้อนี้
นายอยู่น้ำกูเบียคู่
อืม
อืมมื้อนี้ได้
มือนี่
คนงามเนาะ
คนงามไผก็อยากมาหาเพิ่นน้องเอ้ยไผก็อยากมาดินมาเยี่ยมนำเนาะ
อื ม
คือข่อยนี่ บ่มีบ่มีผู้ไปหาคนขี้ร้าย
เอ้า
จะไปเรียนเฮ็ดไผได้มั้ยเนี่ย
น้ำยังบ่ทันกินนี่
คนขี้ร้ายนั่นบ่มีผู้มาหาว่ะ
เห็นว่าเนี่ยบ่ไผเจ้านะเออ
ข่อยมาลิ้นแต่เฮือเจ้าเด้อแต่ละมื้อกะมามื้อนึงข่อยมาโลด
ได้ยินบ่เพิ่นเว้าว่าเบิดตัวเบิดใจเพิ่นน่ะคิดฮอดแต่น้องมะนาว บัดแม่อีนางเพชรน่ะจักอยู่ไสบัดนี้
อยู่เฮือนบ่ติ
เออจักเอาไปไว้ไสบัดนี้ อ้าสาเปียกบ่ได้นางเอ้ย
ก่อนก็ต้องมึงล้างมาแดงแหละ
อืม
หลายแล้วหลายแล้วหลาย
นะ
ต้องมึงล้างมาแดงแล้ว
เออๆแม่นๆ
มาแดงแล้วมึงล้างแล้ว
อืมให้ไผแน่มาเบิดใน
น้องมึงเบิดนี่
ห้าคนนี่ให้ไผแน่มา
เบิดนี่
บ่าวบอยบ่
อืม
บ่าวบอยมาเมียสิบ่ดึงหูไว้บ่
ว่าจังไดเจ้า สิมาหรือบ่มาก็บอกน้องมานะให้เพิ่นรู้ติ
เออ
มาอยู่เมืองใหม่ใช่ไหม
เอ้ามื้อแลงเป็นหยังอะน่ะ
มาอยู่มา เออ อยู่แรงได้หนังม่วนนะมามือใหม่
เมืองใหม่สิไปสิไปเบิ่งเขาเต้นระวง
อ่า
เบิ่งขาขาวบ่
โอ้ มื้อแลงนี่ตู้บอยจะไปเบิ่งเขาเต้นวงบ่
แม่
โอ้
เออมักมักม่วนเนาะเจ้านี่เนาะ
จะได้บ่ใจน่ะ
นักมวย
อืม
จักแล้วแต่บุญนี่แหละกับสิมี
โอ้ ข่อยบัด มื้อแลงบัดจะไปเบิ่งเงิน เบิ่งเขาเจ้าอันดินเต้าหมูป้าข่อยน่ะ
บอก
อืมไม่แต่เพิ่นสิไปเนาะ
ผมบ่ได้ไปเบิ่งเนาะคนเต้นระบงน่ะ
ก็สิบ่รบกวนเวลาน้องมะนาวเนาะ
เมื่อเด้อ
เมื่อนำ
อืม
อืม ถ้าบ่
เพิ่นอยากเมื่อนำเจ้าได้บัดนี้
บ่อันเขาบ่าวคำไผเพิ่นยังถ่ายคลิปเจ้าบ่แล้วบัดนี้ ให้เพิ่นถ่ายคลิปแล้วก่อนเด้อเพราะว่าตู้บอยกับตู้คำไผยังถ่ายคลิปบ่แล้ว เอ้ยสิถ่ายถ่ายอยู่ตารางหั่นแหละ
มือใหม่ก็มันค่ำเลย ค่ำเลยสิเมื่อแม่นบ่
เอาเอ้ยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสบายดีน้องมะนาว
เออเนาะสว่างกะสิ
โอเคเนาะพี่น้องทางสาวบุญได้ได้ขอลาเมื่อก่อนเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบถ้าว่าเว้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อก็อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวหลายนะก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ คอมเมนต์ให้กำลังใจแน่คอมเมนต์ด่าแน่เนาะก็ทุกๆคอมเมนต์ก็สาวบุญหลายก็ต้องขอบอกขอบใจเนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีสาวบุญหลายในมื้อนี้ก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ ก็ดีอกดีใจเนาะที่ว่าทั้งท่อของท่อของน้ำเนาะทั้งน้องมะนาวเพิ่นก็ได้มาส่งแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมีอยู่หกท่อเนาะ แล้วก็สิมีบล็อกเนาะ ก็ดีอกดีใจเนาะเพิ่นก็สิได้มีห้องน้ำใช้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายได้ขอจบคลิปลงไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี